เรียกได้ว่างานนี้เหล่า FC นะคะเชียร์ต่อพายเรือแรงสุดๆค่ะกับคู่ท็อปก้อย เมื่อล่าสุดนะคะหนุ่มท็อปทศพลได้ไปออกรายการ L Max Next จากช่อง Max X ค่ะ บอกเลยค่ะว่าถ้าใครอยากรู้จักตัวตนของท็อปมากขึ้นต้องดูเทปนี้จริงๆ ในรายการของเขาได้เล่าถึงเส้นทางการแสดงการเติบโต mindset ต่างๆ ในการใช้ชีวิตค่ะและเรื่องครอบครัว เรื่อง passion คือแบบ real มากอบอุ่นมาก เรียกได้ว่าถ้าใครอยากรู้จักหนุ่มท็อปทศพลมากยิ่งขึ้นต้องดูเทปนี้ให้ได้เลยค่ะ แต่ประเด็นที่ทำเอาเหล่า FC ใส่ใจนะคะ ที่มีการแชร์สนั่นทั่วโซเชียลเลยค่ะ มีเนื้อหาหนึ่งนะคะ หนุ่มท็อปได้มาพูดเกี่ยวกับคุณแม่นะคะ และมีแฟนคลับอีกมากมายเลยค่ะ อยากใส่ใจบอกว่าเคมีเข้ากันรักครอบครัวเหมือนกันนะคะท็อปก้อยลงเรือกันแจวไม่ไหวเลยค่ะ ประเด็นที่ FC แชร์กันในตอนนี้นะคะ คือหนุ่มท็อปได้ออกมาพูดเกี่ยวกับไอดอลของเขาค่ะ โดยพิธีกรได้ถามไว้ว่าคุณมีไอดอลไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ หนุ่มท็อปก็ได้ตอบกลับทันทีว่าไอดอลของผมจริงๆ ก็คือคุณแม่แหละครับ พิธีกรก็ได้ถามต่อว่าจำตอนที่คุณเอาเงินก้อนแรกไปให้คุณแม่ได้ไหมแม่ว่ายังไงบ้าง บางคนก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะ หนุ่มท็อปก็ตอบว่าจำได้ครับ ผมได้บอกแม่ไว้ว่าไม่ว่าผมจะหาได้เท่าไหร่ผมให้แม่ 100% จนกว่าลูกจะเรียนจบ ไม่ว่าจะมีงานกี่งาน ก็ให้แม่ทั้งหมด เพราะสุดท้ายแล้วแม่ก็ยังคงต้องจ่ายค่าเทอมลูกอยู่ และแม่ก็ยังให้เงินลูกชายทุกสัปดาห์อยู่ แปลว่าแม่ไม่ต้องไปทำงาน บางครั้งที่แม่ไม่ได้ไปอยู่เวรก็เพราะว่าเรามีเงินเพิ่มขึ้น จะได้ใช้เงินตรงนี้ไปใช้ชีวิตด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน แทนที่ลูกจะต้องไปอยู่เวรกับแม่ เพราะว่าแม่ต้องใช้เงิน ต้องหาเงินเพิ่ม ต้องหาเวรเพิ่ม แม่อาจไม่ต้องทำงานหนักกว่าเดิม แต่เรามีเงินแล้วส่วนหนึ่งเพื่อให้เราได้ไปใช้ชีวิตด้วยกัน กินอะไรอร่อยๆ ไปเที่ยวด้วยกัน แม่ควรเก็บเงินไปเลย 100% แม่จะได้ไม่ต้องส่งลูกเรียนแล้ว และนี่แหละค่ะคือบทสัมภาษณ์ที่ทำให้เราแฟนคลับหลงรักหนุ่มคนนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์อีกมากมายอยากใส่ใจค่ะ เกี่ยวกับการโยงถึงก้อย feel ท็อปเปิดใจเรื่องคุณแม่เป็นฮีโร่ค่ะ FC ก็เชียร์กันต่อว่านิสัยเหมาะที่จะดูแลเขา เชื่อมโยงไปว่าก้อยและทั้งคู่มีเคมีเข้ากัน รักครอบครัวเหมือนกันค่ะ มีทัศนคติที่ดีและมีลุ้น มีการเชียร์พูดถึงกันยังไงบ้างเดี๋ยวอ่านให้ฟังค่ะ อย่างคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมเขาเชียร์ก้อยท็อปกันจัง ถ้าเขาเห็นความเข้ากัน เคมีที่มันได้ด้วยกันได้ เขาก็อยากให้เป็นคู่จริง คนเก่งคนขยันคนรักครอบครัวมาเจอกันมันก็ดีไง หรือจะเป็นคอมเมนต์นี้นะคะที่เชื่อมโยงไปถึงนิกกี้ด้วยค่ะ ที่มีคอมเมนต์ว่าเป็น FC นิกกี้ครับ แต่เขาก็เลิกกันแล้ว ตอนนี้เชียร์ท็อปละกันเพราะท็อปรักแม่และนิสัยดีค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมทัศนคติของหนุ่มท็อปนะคะ อย่างเช่นคอมเมนต์นี้ค่ะ เป็นผู้ชายที่ได้ฟังความคิดทัศนคติเขาแล้วดีใจและภูมิใจแทนคุณแม่ที่ท็อปมากๆ เป็นลูกชายที่รักคุณแม่มากๆ จริงๆ ดีใจที่ได้รู้จักพี่ท็อปนะ ก็เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้นะคะ ทั้งคู่ทั้งก้อยและก็ท็อปนะคะ จะยืนยันสถานะว่าเพื่อนกัน แต่บอกเลยค่ะว่าเรา FC นั้นก็เชียร์แล้วก็พายแรงกันสุดๆเลยค่ะ งานนี้สถานะของเขาจะอัปเดตกันไหมเราก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปค่ะ